สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะครูก็มี ชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้นงานมาแบ่งปันนะคะอันนี้ก็จะถักเป็นรูปหัวใจข้างในนะคะต้นแบบนี้ครูยังใช้ไหมพรมขนาด4พายใช้2สี นะคะ สีนี้ก็เลือกตามชอบใครอยากจะได้สีอะไรก็เลือกตามชอบนะคะเพราะว่ามันจะมีแค่ตัว ด้านในกับด้านนอกเนาะที่เล่นเป็นสีเราจะเล่นกันที่2สีกันเข็มที่ครูใช้ก็ยังคงเป็นเข็มขนาด 5.0 นะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือกรรไกรนะต้องเตรียมกรรไกรไว้ตัดชิ้นงานด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้เราจะจบเป็นชิ้นงานชิ้นงานไปเนาะ ทีนี้เรามาดูวิธีการถักกัน เราจะมา ทำด้ายให้เป็นวงกลมนะคะ โดยวิธีการวางท่าไปอย่างนี้ ใช้เข็ม แทงลงไปในช่อง ควักด้ายขึ้นมา นับ1นับ2นับ3เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่3พัน1ครั้งหรือเรียกพอ1คอลงไปในช่อง ดึงออกทีละ2นับโซ่3ด้วย1นะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักที่2ทำอีก1ครั้งก็เป็นหลักที่3ตามด้วยโซ่2พอ1คอลงไป ในช่อง3ครั้ง ครบ3แล้วตามด้วยโซ่2ลงไปอีก3ครั้ง เราจะทำแบบนี้ให้ได้5ชุดเอ้ยให้ได้4ชุด <laughs> ทำแบบนี้ให้ได้4ชุดนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ เราจะทำแบบนี้4ชุดนะคะ1 2 3 4โดยมีโซ่2ขั้น เมื่อได้4แล้วเห็นไหมไหมตัวนี้นะคะเราก็ดึงมัน ให้ มันชิดเข้า นะคะ หลังจากนั้นก็พอ1คอคือผ่าน1ครั้ง โซ่3โซ่แรกนับมา1 2 3ลงช่องที่3พันด้ายขึ้นมาให้ได้3แบบนี้ดึงออกทีละ2จะเห็นว่าด้ายมันอยู่ เนี่ยพอจบชิ้นงานมันจะอยู่ตรงกลางนะคะ เราจะเริ่มแถวที่2ด้วยโซ่3เหมือนเดิม พอ1คอ ลงไปอีก2หลัก ตามด้วยโซ่2พอ1คอ ลงไปอีก3หลัก หลังจากนั้นตามด้วยโซ่1ลงช่องถัดมา ครบ3แล้ว โซ่2ค่ะ ลงไปช่องเดิมอีก3หลัก โซ่1ลงช่องถัดมา แล้วถักวนมาเราจะจบแถวด้วยพันหนึ่งครั้ง นับไป3ช่อง ดึงออกทีละ2นะคะ อันนี้คือลักษณะของการจบแถว ลักษณะงานที่ได้ เราจะได้พอ1คอ3หลัก ตามด้วยโซ่2พอ1คอ3หลักนะคะ แล้วระหว่างที่เราจะไปอีกช่องหนึ่งเราต้องโซ่1ลักษณะของงานแถวที่2จะเป็นแบบนี้ คราวนี้แถวต่อมานะคะ แถวที่3เราจะเปลี่ยนสีได้ ขึ้นต้นด้วยโซ่3ทำพอ1คอขึ้นไป1ชุด หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนสีได้นะคะ โดยโซ่1แล้วก็พอ1คอ ลงไปตรงดอกแยกมัน ทำดอกแยกมัน แล้วถักวนมานะคะ เราจะมาจบแถวนี้ด้วยกันด้วยการทำพอ1คอเหมือนเดิม แทงลงไปในช่องที่3เหมือนเดิม เราจะจบแถวกันก่อน ลักษณะของการจบแถวเราจะจบแบบนี้ คราวนี้เราจะมาดูนะคะ เราจะมาดูว่าเราใช้สีอย่างไร อันนี้แถวที่3นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วย อีกสีหนึ่งเห็นไหม เราจะทำแค่หนึ่งชุดก็คือ พอ1คอ3หลักแล้วตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่ง ให้ดูที่สีนะคะ วิธีการถักก็คืออย่างที่ครูได้อธิบายไปเมื่อกี้แล้วจากการเริ่มต้นเนาะ คราวนี้มันจะอยู่ที่การเปลี่ยนสีแล้วถ้าเราถักแล้วเปลี่ยนสีไม่ถูกมันจะไม่เป็นรูปหัวใจนะ อันนี้คือแถวที่3ลักษณะงานที่ได้สีมันจะเป็นแบบนี้นะ นะคะสีมันจะเป็นแบบนี้ คราวนี้มาดูแถวที่4นะคะลักษณะงานลักษณะถักมันก็จะเป็นเหมือนกันแต่เราจะมาดูที่การลงสี เรามาดูแถวที่4นะคะแถวที่4นี้จะเป็นการลงสีเดียวทั้งหมดตลอดทั้งแถวครูไม่ถักให้ดูนะ คะแถวที่4จะเป็นการลงสีเดียว เห็นไหมมันก็เป็นรูปหัวใจละ ข้อสำคัญจุดสำคัญมันอยู่ที่แถวที่3นะคะถ้าใครยังงงอยู่ย้อนวีโอไปดูแถวที่3วิธีการ ลงสี นะคะ แถวที่4เป็นสีเดียวแล้ว แถวที่5เราก็ยังคงเป็นสีเดิมนะคะ ก็เป็นอันจบแถว งานชิ้นนี้เราจะถักทั้งหมด5แถว1 2 3 4 5ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้งานซึ่งเป็นคล้ายๆรูปหัวใจเนาะ มา1ชิ้นงาน ไว้ถักต่อเป็นชิ้นงานอื่นๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเจอกันในวิดีโอถัดไปค่ะ